รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี เทป วิทยุ แล้วก็ Line In นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ยี่ห้อ Toshiba นะครับ โมเดล TY-CDH เจ็ด นะครับ ตัวนี้เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย มีเสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ ด้านข้างจะมี volume ไมค์นะฮะ หูฟังนะครับ ระบบสเตอริโอนะฮะ แล้วก็ Line In นะครับ สามารถต่อจากโทรศัพท์เพื่อเข้ามาอัดที่เทปได้ เครื่องนี้อัดจาก ซี ดี ลงเทป อัดจากโทรศัพท์ อุปกรณ์ภายนอกลงเทปได้นะครับ ตัวนี้มี อี คิว นะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กเปิด power นะฮะ แจ้งตัวนี้ก็มีรอยฝุ่นตรงหน้าจอ แอล ซี ดี นิดหน่อยนะครับ ซี ดี รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ อ่านทุกแผ่นฮะ แผ่นก็แผ่นลายอ่านหมดนะ เดี๋ยวทดสอบอัดจาก ซี ดี ลงเทปนะ เวลากดอัดจาก ซี ดี จะเริ่มแท็ก ซี ดี ใหม่นะครับ วิทยุเมมขึ้นได้ถึง สี่ Channel นะฮะ ตัวนี้ปรับ อี คิว ตั้ง Sleep ได้นะครับ ตั้งปิดเครื่องนะครับ เสียงดีฮะ ตัวนี้นะครับ ลอง next track นะครับ อี คิว จะให้เสียงกังวานขึ้นนะนะครับ ถ้ากด off อี คิว จะเป็นสเตอริโอธรรมดา ถ้ากด อี คิว เสียงจะกังวานจะ surround ขึ้นนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่ม power ซี ดี เอ เอม เอฟ เอ็ม tape line in นะครับ กดรอบหนึ่งจะเป็นเทป กดรอบหนึ่งจะเป็น line in นะครับ play stop reverse next ปกตินะครับ อันนี้ตั้ง sleep อันนี้ตั้ง อี คิว volume นะฮะ อันนี้ channel ของวิทยุนะครับ เมมขึ้นนะฮะ อ่า ลองฟังดูนะครับ ไปที่เทปนะครับ นี่ฮะ กดรอบหนึ่งจะเป็นเทป กดรอบหนึ่งจะเป็น line in นะครับ จอตัวนี้จะไม่มีไฟเหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ นี่ฮะ ที่อัดจาก ซี ดี เมื่อกี้นะครับ เสียงชัดเจนนะฮะ ต่อไประบบ Line In นะ ผมจะต่อจากวิทยุเครื่องนี้นะครับ เป็นสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะครับ ลูกค้าสามารถต่อจากโทรศัพท์นะ เปิด YouTube เพื่อเข้ามาอัดได้เลยนะครับ กดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ที่ตำแหน่งเทปนะครับ จะเป็น Line In นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเปิดจากเครื่องนี้นะครับ
ของสหรัฐใช่ไหมครับ ใช่ครับ โดยเกาหลีเหนือนะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐนะครับคุณรัฐพลโดยบอกว่า
ทดสอบอัดจาก Line In นะครับ
สหรัฐกำลังพยายามฉวยโอกาสจากวิกฤตการระบาดของโควิดสิบเก้า
อันนี้จากเครื่องนี้ลูกค้าสามารถต่อโทรศัพท์เปิด YouTube หรือว่าเปิด
ด้วยการเสนอมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับเกาหลีเหนือนะฮะ
จากอุปกรณ์อื่นๆนะเพื่อเข้ามาอัดที่นี่ได้เลยนะครับ
เพื่อดำเนินแผนการตามเป้าหมายทางการเมืองของสหรัฐเอง กระทรวงการต่างประเทศเกาหลีเหนือนะครับให้ความเห็นผ่านบท
อ่ากดอีกรอบหนึ่งเป็นเทปนะครับ ลองฟังที่อัดจาก Line In นะนี่ครับที่อัดจาก Line In นะครับ
ฉวยโอกาสจากวิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยการเสนอมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้กับเกาหลีเหนือนะฮะเพื่อดำเนินแผนการตามเป้าหมายทางการ
อ่าต่อไป เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ถึงขึ้น หนึ่งร้อยแปด บ้านเรานะ เอฟ เอ็ม นะครับ
กัญญาณัฐเศรษฐบุตรอะไรพวกนี้ก็เข้าไปแล้วก็มีมิโยะโอกาโมโตะก็
ก็ไอ้เนี่ยนะ
โปรแกรมเท่าไหร่ไหม
นะฮะ
อ่า
เมมได้นะครับนะฮะ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับขึ้นลงแปดเป็นระบบดิจิตอล auto detect เวลาเจอคลื่นนะเวลาจูนคลื่นก็จูนตรงนี้นะครับ นะฮะ next reverse นี่เลยนะครับมันจะเวลาเจอคลื่นมันจะ หยุดเองนะครับ
ใช่ไหม
แล้วก็เมมได้นะกดค้างไว้นะ
ปลูกปัญญา
อ่าก็ขึ้นมาเป็นโปรแกรมเมมหนึ่งนะครับนะฮะทดสอบอาจจากวิทยุลงเทปดูนะครับ
ไทยเบฟแจกผ้าห่มหน้าหนาว
อืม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 
สิ่งเหล่านี้ทำไมไม่มองกัน
อืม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 
เวลาที่เห็นยักษ์ใหญ่เขาทำนู่นทำนี่ก็ด่ากัน
ทดสอบฟังนะครับที่อาจจากวิทยุที่อาจจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
สิ่งเหล่านี้ทำไมไม่มองกัน
อืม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 
เวลา
อ่าต่อไปฟังระบบเทปนะครับเทปก่อนหน้าก่อนหลังเต็มระบบนะครับใช้งานเต็มระบบทุกอย่างนะครับ ปุ่มบางปุ่มต้องย้ำหน่อยนะฮะมันยังไม่เข้าที่เท่าไหร่นะครับ แจ้งในคลิปแล้วนะครับ นี่ฮะ เสียงดีฮะเสียงมีมิตินะครับ โอเคนะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ